ประกาศเป็นพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุ
อันนี้คือ
กรมศิลปากรที่10นะครับผม นี่ครับทุกคนอันนี้คือ ลานหินตัดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูร่องรอย ด้านบนลานหินตัด อันนี้ก็เป็นรอยสิรอยที่ตัดไว้เตรียมจะ
ก้อนละ2 ตัน
ขนไปแหละครับเนี่ยรอย เหมือนจะเป็นรอยที่ไว้สำหรับล็อก เนี่ยนะครับ เนี่ย
หินที่ย้ายไปเนาะ
นี่ก็ไปละนี่
กี่ก้อนแต่กี่ก้อนเนาะ
รอยหินตัดนะครับ การตัดหิน
ดูเหมือนนี่
นะทุกคน จะเป็นรอยเซาะ
นี่ครับตอ
เรื่อย
กลายไปเห็นไหม
มันตอกลง
ๆใช่เนี่ย
นี่เห็นไหมเซาะเหมือนเราตีเส้นแต่เลื่อยไม้เนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับนั่นแหละ นี่ครับ
ดูอะ ไม่รู้เขาเอาขึ้นไปบ้าง
อันนี้เห็นเป็นรูปร่างเลยนะ
หินตัด อันนี้คาดว่าน่าจะก่อเป็นตัวปราสาทแหละอันเนี้ยเนี่ยครับ
ต่อก้อน
นั่นนะครับ
ก้อนละ2 ตัน
ใช่ เป็นร่อง หินตัด เลย
รอยตัดอยู่ด้านนี้
รอย
แล้วถ้าไปดูมันมีหลุมอยู่สองหลุมหลุมหนึ่งอยู่ตอนทางเราเข้ามาเนี่ยแต่
การฉลุการเจาะที่เตรียมจะเจาะ หิน นะครับ ครับ
ไม่